วัสดีครับวันนี้เรากำลังจะไปงานโอเพนแกนโอเพนนะครับของศูนย์ดุคติพระรามสี่และจัดขึ้นตอนเย็นนะช่วงเย็นนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วสวัสดีเพิ่งจะออกไปก็เดี๋ยวเราไปเจอนี่างานเลยนะครับจากนี้ไปก็ประมาณสี่สิบวันในทีนะ ก็ใปเส้นสุขุมวิทย์นะครับก็น่าจะรถเสร็จแน่นอนก็เดี๋ยวเราไปดูที่งานกันเลยว่าในงานนั้นมีอะไรบ้าง ซู 1, 2, 2, 2, เปอร์เ <_ Gerilim> ล็กซิล่าหนึ่งสองเก้าเ้สองพันห่เดี๋ยวข้างในนะครับ V4S มันติตัวใหม่นี่ก็สติปไฟเต,เตอร์ไปดูรุ่นท t ทัน นี่ครับหาดูยากมาก GT พันเป็นทรงเนกเก็ตนะอีกคันหนึ่งเป็นพอส s าร์ท m คันนี้ก็ราคามีแต่ขึ้นนะครับแล้วก็ไปดูรถที่ชอบิี่สุดเลยในดูกติ ตัวนี้นมีโมเดลอยู่นะครับเป็นดูคาตีเดสมอชินิชีรส่วนเป็นเครื่องตัวเดียวกับของโมโตโทพีพีนะครับ ก็นะ oh, วันนี้รุถเลนิ้งคีย์ต่างๆของดุคตินะครับลด70%จะบอกว่าราคาแรงมากคับรถแบบแรงแบบแทบจะแถมแล้วนะฮะลดราคาขนาดนี้มีทั้งเสื้อยืดทั้งเลนดิ้งโซ่รดกรัดนะผมก็นี่ครับคงใหญ่เลยได้มากางเกงหนึ่งตัวไว้ขี่ออกทิปซชอว์ิงนะครับ 啊！